สวัสดีจ้า วันนี้พี่พินพามาชมบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวราคาทาวน์โฮมนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้ตั้งอยู่ที่ซอยซากมันเทศนะคะ ตรงข้ามกับวัดซากมันเทศ แม่น้ำคูซอย 5 นะคะอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะหลังนี้ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ 1 ห้องครัวนะคะ 1 โรงจอดรถนะคะ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ราคาเพียง 1 ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะคะธอสจะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะคะ หลังนี้นะคะ บ้านเดี่ยวราคาทาวน์โฮมนะคะ ไม่เก็บเงินจองไม่วางเงินดาวน์นะคะ ไม่ต้องหาคนค้ำให้ยุ่งยากหัวใจนะคะถ้าท่านอายุงานนะคะ 1 ปีนะคะ 6 เดือนขึ้นไปเนี่ยรายได้รับรวมนะคะ 15,000 บาทขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นรายวันหรือรายเดือนนะคะรายได้รับรวม 15,000 บาทขึ้นไปกู้ได้นะคะ ถ้าไม่มีหนี้เยอะเนาะนะอันนี้ก็คือห้องนอนห้องที่ 1 นะคะ นี่ห้องนอนห้องที่ 1 ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ของแถมจัดหนักจัดเต็มนะคะ ฟรีโอนให้ ฟรีมิเตอร์น้ำไฟให้นะคะ ฟรีปั๊มน้ำถังน้ำให้ แล้วก็ฟรีแอร์ให้ 1 ตัวนะคะ ฟรีเหล็กดัดมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ ห้องนี้ห้องที่ 2 มีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ห้องน้ำสวยมากเลยนะคะ อันนี้คือห้องน้ำที่อยู่ในส่วนของห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมนะคะ อีกหนึ่งห้องนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ห้องน้ำรวมสวยๆอีกหนึ่งห้องนะคะไว้สำหรับรับแขกนะคะ แล้วก็มีห้องครัวนะคะ มีห้องครัวตรงนี้ให้อีกหนึ่งห้องนะคะ ไว้ประกอบอาหารเนาะนะคะ นี่เลยนะคะ เหมาะกับท่านที่ต้องการนะคะบ้านเดี่ยวราคาทาวน์โฮมนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 098 นะคะ 916 5375 098 916 5375 พี่สุพิน บ้านดีสมายโฮมนะคะ